เตรียมตัวนับถอยหลังเดินวิ่งการกุศลสันติรัน สองพันยี่สิบสาม ก้าวตามรอยพ่อปักถ่อบ้านเรา เพื่อสนับสนุนการปรับปรุงสนามเด็กเล่น สนับสนุนการศึกษาโรงเรียนวัดสันติการาม และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอปากท่อ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา หกนาฬิกา ณ สนามโรงเรียนที่พ่อสร้าง ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี รับสมัครระยะทาง ห้า กิโลเมตร สอง รุ่นชายหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และรุ่นประชาชนทั่วไป และระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร รับสมัคร เจ็ด รุ่นชายหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี รุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบเก้า ปี รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี รุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี รุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และรุ่นอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป รีบสมัครด่วน ค่าสมัครบุคคลทั่วไป ห้าร้อย บาท รับเสื้อ บี ไอ บี เหรียญรางวัล ค่าสมัครนักเรียน สองร้อย บาท รับเสื้อ บี ไอ บี วี ไอ พี ทุกประเภท หนึ่งพัน บาท รับเสื้อ บี ไอ บี เหรียญรางวัลและหมวก สมัครได้แล้ววันนี้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ผอ.พิสันเอกดำรงกิจ โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สทแสกกรกัมพู โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ครูเดียอนันต์ภา โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม แปด แปด เจ็ด เก้า สาม จัดโดยโรงเรียนวัดสันติการามจังหวัดราชบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสันติการาม
ถึงวันหนึ่ง ไม่มีใครจะค้านเวลา ต้องเหี่ยวเฉาต้องร่วงโรยราไม่กลับมา ยอมรับมัน ถึงที่สุด ใจดวงนี้จะเต้นต่อไป เส้นทางนี้จะยาวหรือไกลขนาดไหน เดินต่อไป